สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พี่ญาญ่านะคะจากประเทศอังกฤษนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะส่งตรงสิ่งดีๆนะคะทุกวันนะคะเวลาประมาณนี้สวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะคิดถึงเด้อไม่ได้เจอนานนะคะสวัสดีค่ะนะคะ3วิธีคิดนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะรุ่งนะคะ3วิธีคิดถ้าเรานะคะมีวิธีคิดที่ดีนะคะวิธีการ 20% วิธีคิด 80% คนสำเร็จทั่วไปเขาจะทำแบบนี้นะคะวิธีคิดต้องมาก่อนถ้าวิธีคิดได้วิธีการมันก็จะตามมาเองทุกคนคะนะคะถ้าเราเก่งมากๆเราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเก่งแต่ความคิดไม่ได้สักวันหนึ่งนะคะความสำเร็จของเรามันก็จะหายไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีชีวิตดีขึ้นเราต้องเปลี่ยน mindset ของเราเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปในด้านดีไปในด้านบวกนะคะวันนี้นะคะ3วิธีคิดที่พี่ญาญ่าจะมาแบ่งปันให้พวกเราก็คือ1เลยนะคะ1เลยวิธีคิดนะคะเปลี่ยนวิธีคิดการที่เราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน mindset ของเรานะคะมันจะทำให้นะคะเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราไปในด้านที่มันถูกต้องไปในด้านดีได้ด้วยการผ่านวิธีคิดวิธีคิดที่เกิดจากด้านบวกนะคะวิธีคิดจากด้านบวก mindset ด้านบวกนะคะจะมีพลังและนำชีวิตของเราไปต่อในด้านดีได้ดีกว่าด้านลบๆนะคะสวัสดีค่ะแม่เอี่ยวสวัสดีค่ะนะคะความคิดนะคะความคิดของเรา ถ้าเราคิดแบบไหนเรารู้สึกแบบไหนเราจะได้แบบนั้นนะคะความคิดความรู้สึกมันคืออนาคตของเรานะคะถ้าเราคิดว่าชีวิตเรามันจะเป็นแบบนี้ชีวิตฉันต้องไปแบบนี้มันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรานะคะคิดทุกวันรู้สึกทุกวันยิ่งเราคิดซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆนะคะมันก็จะเป็นการ confirm ว่าชีวิตของเราจะไปในด้านนั้นเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเรามองในด้านดีมองในด้านบวกเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จนะคะส่วนมากวิธีคิดเขาจะไปในด้านบวกใช่ค่ะคิดแล้วรู้สึกได้จริงๆใช่ค่ะนะคะ คือคนที่ประสบความสำเร็จทั่วไปนะคะความคิดของเขาจะไปในด้านบวกเท่านั้นค่ะทุกคนคะนะคะไม่มีใครที่จะไปในด้านลบเลยคนส่วนมากที่ประสบความสำเร็จคนรวยระดับโลกนะคะล้วนแต่มี mindset ในด้านบวกนะคะทำให้ชีวิตของเขามีความสุขทำให้เขานะคะ มีเรื่องต่างๆเข้ามาเขาสามารถที่จะหันด้านดีนะคะในความคิดด้านบวกเข้าสู้เข้าใส่นะคะก็จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จไปได้นะคะถ้าเรามีแนวคิดที่ดีนะคะเรามีแนวคิดที่ดีเราตีความในด้านดีชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จได้นะคะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะคะให้เราตีความในด้านบวกเท่านั้นอะไรเกิดขึ้นดีหมดนะคะถ้าเราพูดกับตัวเองแบบนี้อะไรเกิดขึ้นกับเราล้วนดีเสมอดีหมดมันก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะดำเนินการไปในด้านนั้นได้ง่ายค่ะไปในด้านที่เราปรารถนาในด้านที่เราต้องการได้มากกว่านะคะหรือบางคนคิดด้านลบเขาก็จะเอาชีวิตของเขาไปในด้านลบนะคะไปในด้านลบมากขึ้นมากขึ้นนะคะมันก็จะทำให้หมดพลังนะคะเราไม่สามารถที่จะไปประสบความสำเร็จได้ถ้าเรามีวิธีคิดมีแนวคิดที่ผิด เพราะฉะนั้นแนวคิดวิธีคิด mindset ในด้านบวกเท่านั้นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ทุกคนคะไม่ว่าจะเกิดเรื่องท้าทายอะไรเข้ามาในชีวิตของเรานะคะถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้นะคะเรามองเห็นแต่ด้านดีเท่านั้นมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเนี่ยเก่งนะคะเรารู้สึกว่าเราโคตรเก่งเลยเราผ่านมันไปได้นะคะวิธีคิดนะคะคือถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดเราไปในแนวบวกได้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะหนึ่งเลยวิธีคิดนะคะสองปัญหา เกิดขึ้นกับเรานะคะปัญหาเกิดขึ้นกับเราเพื่อทำให้เราเติบโตเพื่อทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งนะคะไม่มีใครบนโลกนี้ไม่เกิดปัญหาขึ้นกับเขาแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเกิดปัญหาขึ้นกับท่านเพราะฉะนั้นนะคะปัญหามีให้แก้อย่ากลัวปัญหาไม่ได้มีไว้ให้เรากุ้มค่ะทุกคนคะเราอย่ากลัวปัญหาอย่าหนีปัญหาปัญหาเกิดขึ้น เพื่อทำให้เราเติบโตเพื่อทำให้เรา up level ในชีวิตของเราให้สูงขึ้นทุกคนล้วนเกิดมามีปัญหาทั้งนั้นในช่วง เวลาในช่วงชีวิตของเรานะคะมีปัญหาเกิดขึ้นทุกช่วงถ้าเราข้ามผ่านมันไปได้เราจะเป็นคนเก่งเราจะมีแนวคิดเราจะมีวิธีคิดที่เข้มแข็งขึ้นนะคะปัญหามาให้เราแก้เรื่องท้าทายต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราถ้าเราสามารถแก้ปัญหาได้เราผ่านมันไปได้เราจะรู้สึกว่าเราโคตรเก่งเลยอะเราเจ๋งมากเลยเราเป็นสุดยอดนะคะปัญหานะคะให้เราคิดเสมอว่าเฮ้ยถ้าปัญหาเข้ามามันก็คือ เหมือนกับพลังอะเหมือนกับเงินปัญหาก็คือเหมือนกับเงินทองเหมือนกับเพชรกับพลอยถ้ามันเข้ามามันจะทำให้เรานะคะมีชีวิตดีขึ้นให้เราคิดแบบนี้นะคะทุกปัญหามันก็คือเงินเห็นไหมคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของคนเรามันสามารถแปลเป็นเงินได้นะคะทุกๆปัญหามันมีข้อดีของมันอยู่เสมอไม่ใช่ว่าปัญหาทำให้เรานะคะมีชีวิตไม่ดีทุกปัญหามันมีข้อดีอย่างเช่น คนที่เป็นสิวอ่ะปัญหาของเขาเขาเป็นสิวใช่ไหมคะเราสามารถไปแก้ปัญหาให้เขาได้อย่างเงี้ยขายครีมขายอะไรได้เราก็ได้เงินเห็นไหมคะทุกปัญหาของคนมันล้วนแต่ทำให้เรานะคะเติบโตหรือถ้าเราแก้ปัญหาตัวเราเองได้แก้ปัญหาให้คนอื่นได้มันก็ทำให้เราอ่ะสามารถที่จะมีชีวิตดีขึ้นสามารถที่จะทำให้เรารุ่งได้นะหรือบางคนมีปัญหาความอ้วนอย่างเงี้ยเราขายสินค้าที่มันทำให้เขานะคะหุ่นดีได้อย่างเงี้ยมันก็ช่วยแก้ปัญหาทุกๆปัญหามันทำให้เราแข็งแกร่งมันทำให้เราเติบโตนะคะไม่ใช่ว่าปัญหาเนี่ยทำให้เรากลัวทำให้เรากลุ้มทุกๆปัญหามันทำให้เรากล้าเผชิญถ้าใครที่ไม่กลัวสามารถกล้าเผชิญกับปัญหาได้คนนั้นจะมีชีวิตที่ดีขึ้นคนนั้นจะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะใครที่ไม่เคยเจอปัญหาเลยไม่มีในโลกนี้ค่ะทุกคนค่ะพี่ญาญ่าก็เจอพี่ญาญ่าเคยเจอปัญหาหนักในชีวิตแต่ถ้าเราบอกกับตัวเราเองว่าเราสามารถผ่านไปได้ ถ้าเราผ่านไปได้ชีวิตของเราจะดีขึ้นของขวัญชิ้นใหญ่กำลังมามันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นพี่ญาญ่าก็เคยเจอปัญหาที่มันหนักมากในชีวิตอย่างเช่น ยกตัวอย่างตัวเองเลยนะสามีของพี่ญาญ่าไปมีแฟนใหม่ไปมีเมียใหม่พี่ญาญ่านะคะเสียใจรู้สึกเสียใจรู้สึกกลุ้มใจไม่สบายใจพักหนึ่งแต่เราบอกตัวเองเราไปอ่านหนังสือ แล้วเราเจอหนังสือนะคะเราอ่านหนังสือแล้วมันทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนทันทีหนังสือมันเขียนบอกอย่างดีเลยถ้าเรานะคะอ่านหนังสือที่มันทำให้ ประเทียงปัญญาของเรา มันก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้นะคะพี่ยาย่าบอกตัวเองเลยเอาหนังสือนั้นนะคะเหมือนกันพูดแบบหนังสือเลยเขาบอกว่าถ้าปัญหานี้มานะถ้าเราบอกกับตัวเองว่าคอยดูนะชีวิตฉันจะต้องดีกว่าเดิมฉันจะเจอคนที่มันดีกว่า Hello Nikki นะคะฉันจะเจอผู้ชายที่ซื่อสัตย์ฉันจะเจอผู้ชายที่ดีและชีวิตฉันจะดีขึ้นกว่านี้หลายร้อยเท่ามันก็เป็นจริงถ้าเราไม่หนีปัญหาเรายอมรับอะว่ามันเกิดกับเราแล้วเราจะต้องรู้สึกแบบไหนกับมันถ้าเราผ่านมันไปได้เราไม่เอาเวลาไปกลุ้มใจกับมันไม่เอาเวลาไปให้กับมันกลุ้มใจเสียใจไม่เป็นอันทำอะไรมันเท่ากับว่าเราเอาพลังของเราไปให้กับปัญหานั้นมันก็จะเพิ่มทวีคูณแต่ถ้าเรามองปัญหานั้นเดี๋ยวฉันก็ผ่านไปได้ปัญหานั้นมันจะเล็กมากนะคะถ้าเราไม่ไปคิดไม่ไปขยายมันปัญหามันจะเล็กนะคะปัญหามันจะเล็กลงมันก็จะค่อยๆหายไปหายไปชีวิตเราก็จะดีขึ้นเมื่อไหร่ที่เราหันด้านดีเข้าหาเราไม่ไปนะคิดหนักกับมันเราไม่ไปใส่อารมณ์กับมันเราไม่ไปพูดมันบ่อยๆสิ่งไหนที่เราพูดบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆคิดบ่อยๆมันจะขยายผลมันจะไม่หายไปไหนเลยยิ่งเราไปคิดถึงมันบ่อยๆเท่ากับว่าเราสั่งจิตใต้สำนึกของเราว่าเราชอบปัญหานี้นะเขาก็จะหาปัญหามาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปคิดถึงมัน บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวฉันก็ผ่านมันไปได้มันเข้ามาได้มันก็ผ่านไปได้ในช่วงชีวิตของเราต้องเจอทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวหันหน้าสู้กับมันค่ะถ้าเรายิ่งกลัวมันก็ยิ่งเข้าหาเพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวมันทุกปัญหาเราแก้ได้นะคะข้อสุดท้ายเลยนะคะ วิธีคิดข้อสุดท้ายก็คือเรื่องที่มันยากๆนะคะเรื่องที่มันยากๆเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะมันมาท้าทายเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของเราถ้ามันเป็นเรื่องยากๆนะคะแล้วหรือมีคนบอกว่าเฮ้ยแกทำสิ่งนี้ไม่ได้หรอกเธอทำไม่ได้หรอกเรื่องนี้เธอทำไม่ได้ถ้าเราเชื่อในตัวเราเองเราบอกว่าเราทำได้ และเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันทำได้ฉันจะยอดเยี่ยมขนาดไหนถ้าฉันทำได้มันจะสุดยอดขนาดไหนนะคะถ้าเราทำได้จริงๆนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยโหภูมิใจมากและทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราสุดยอดมากเฮ้ยฉันสามารถผ่านมันไปได้และฉันสามารถทำได้นะคะเรื่องที่มันง่ายๆคนอื่นเขาทำกันได้ทั่วไปมันก็ธรรมดาแต่ถ้าเรื่องไหนที่มันยากแล้วเราสามารถทำมันได้นะคะคนก็จะเห็นว่าเราโคตรเก่งเราจะกลายเป็นฮีโร่ของ คนอื่นเราจะกลายเป็นฮีโร่ของคนอื่นในสายตาคนอื่นถ้าเราทำเรื่องยากๆที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แล้วเราสามารถทำได้เราสั่งตัวเองเราคิดว่าเราทำได้พอเราทำได้จริงๆเฮ้ยมันสุดยอดมากเราจะภูมิใจและคนอื่นเขาก็จะเห็นเราว่าเฮ้ยเป็นฮีโร่เพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าเพิ่ง สบประมาทตัวเองนะคะเราต้องบอกกับตัวเองว่าฉันทำได้ฉันลองทำดูนะฉันต้องทำได้แน่นอนถ้าเราบอกกับตัวเองแบบนี้นะคะเราบอกกับตัวเองแบบนี้มันจะสร้างพลังให้กับตัวเราเองและเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ถ้าเราไม่อยากทำหรือเราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนอกจากเราไม่อยากทำมันนอกจากเราลองเล่นๆเราถึงจะไม่สามารถทำได้แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยสิ่งนี้ฉันทำได้นะ เราสามารถทำได้แน่นอน เพราะทุกคนมีของนะคะทุกคนบนโลกนี้มีของดีในตัวเองนะคะทุกคนในโลกนี้เก่งหมดค่ะแต่ว่าเราจะดึงศักยภาพของเราออกมาได้แบบไหนนะคะด้วยการที่เราสร้าง mindset ขึ้นมาตั้งโปรแกรมนะสร้างใหม่อันไหนที่มันไม่ดีเราก็เปลี่ยน mindset ของเราใหม่ใส่ mindset ดีๆเข้าไปนะคะสั่งตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เราก็จะทำได้นะคะแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตของเรามันก็รุ่งสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะถึงแม้บางสิ่งบางอย่างมันยากแต่ถ้าเราถามตัวเองทุกวันว่าเฮ้ยฉันสามารถทำได้สิ่งนี้ฉันทำได้นะเราบอกทุกวันทุกวันนะคะสั่งตัวเองทุกวันเราจะเจอหนทางนะคะเราจะเจอหนทางในโลกนี้มันมีคำตอบให้เราเสมอมันก็จะมีสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนเข้ามาทำให้เราได้คำตอบในสิ่งนั้นนะคะทำให้เราได้คำตอบในสิ่งนั้นเราไม่จำเป็นต้องจบด็อกเตอร์มาบางครั้งเราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้นะคะถ้าเราถามตัวเองถามจิตใต้สำนึกบ่อยๆนะสั่งตัวเองบ่อยๆเราก็จะทำได้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะ3วิธีคิดนะคะถ้าเรานะคะลองทำดูแค่เราเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยน การกระทำใหม่นะคะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่แค่ตั้งโปรแกรมดีๆให้กับตัวเองสั่งตัวเองทุกวันเราก็สามารถที่จะมีชีวิตดีขึ้นกว่าเดิม 1% หรือ 0.01% ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราลองเอาไปทำดูนะคะสิ่งที่พี่ญาญ่าพูดมาถ้าเราไม่ลองทำดูเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงไหมนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊าย